อุ้ยเกือบโดนโดนในนั้นเสียบไหมน่ะ
อะไร ลงลายหินเลยนะ กระแทกไปเลย สวย เออ สวยคุมแฮนด์แน่นๆปุ๊กระแทกไปเลย คุมแฮนด์แน่นๆกระแทกไปเลยสวย เออ เดี๋ยวละ โอ้ไปทางนู้นไปได้เฉยเลยเว้ย ออกออกดิ ออกดิ ไปแต่ว่าตอนลงคือเลียเบรกหลังเลยไม่ต้องแตะหน้าเขาอยู่ ก็แล้วแต่
โอ้ยน่ากลัว
เนี่ย ถ้าจะหัดลงจอมปลวกต้องลงตัวนี้แหละ
คือต้องรับเขามารอรับเขา
ไปเลยนุไปเลย speed ไปเลยเดี๋ยวพี่ตามไปโดดไปวับ speed ไปเลยหูเถิบ หูเถิบ ดีครับ หินคุ้ง ไปจบดอกหิน เอาให้มันมากกว่าเดิม ไว้ ไม่ต้องแวะนะภูกระดึงนะไหลลงเลย เดี๋ยวค่อยไป ภูกระดึง เริ่มเขียวละ
เราจอดรถไม่พอแล้ว
ใช่
ต้องบอกพี่ดุงมาทำเพิ่ม
สมาชิกเยอะขึ้น
จักรยานเยอะเกิน
เออ ต้องต่ออีกฝั่งเนี้ยต่อฝั่งเนี้ย
นี่ไงนี่ไงเนี่ยได้เนี่ย
เออ ใช่
กลุ่มมันใหญ่
ต้องสองฝั่งแล้ว